ข้าวที่ดีนอกจากทานแล้วอร่อย และเป็นประโยชน์กับร่างกายแล้ว ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับ ต้องนี่เลยครับ ข้าวรักโลกตราฉัตรช่วยโลกง่ายๆได้ทุกมื้ออร่อย และเป็นข้าวหอมมะลิใหม่ 100%ครับ ข้าวรักโลกช่วยลดโลกร้อน ลดก๊าซเรือนกระจกลง 50%ด้วยการจัดการแปลงเกษตร ให้ใช้น้ำและปุ๋ยอย่างเหมาะสม และจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังลดฝุ่นควัน เพราะว่าปลูกด้วยวิธีการไถกลบ ลดการเผาในนาข้าว ลดขยะ ด้วยบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รีไซเคิลได้ 100%ดังนั้นทุกๆการปลูกข้าวคาร์บอนต่ำหรือข้าวรักโลก1ไร่ จะเทียบเท่าการปลูกต้นไม้ 90 ต้น โดยผู้บริโภคอย่างพวกเราก็มั่นใจได้ในคุณภาพและความปลอดภัย ด้วยระบบการตรวจสอบย้อนกลับ และรับรองสายพันธุ์ได้ลึกถึงระดับ DNA ขณะเดียวกันยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และรายได้เกษตรกรที่ร่วมโครงการปลูกข้าวคาร์บอนต่ำหรือข้าวรักโลกให้มีรายได้มากขึ้นถึง 26% เมื่อเทียบกับการปลูกข้าวทั่วไปด้วยนะครับ ดังนั้นมาช่วยเกษตรกรให้มีรายได้มากขึ้น ช่วยโลกง่ายๆได้ทุกมื้ออร่อย กับข้าวรักโลกตราฉัตรกันนะครับ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven แมคโคร และโลตัสนะครับ